ทำไมทุกครั้งที่แม่พี่เจอหนูอะต้องประชดประชันขนาดนี้ด้วยอะ หนูอยู่บ้านใช้เงินพี่มากไปเหรอคะ
ออกไปข้างนอกบ้าง ไปดูโลกภายนอกว่าเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้ว ไม่ใช่วันๆหมกอยู่แต่บ้าน เธออยู่บ้านทำงานบ้าน เธอจะขายของแบรนด์เนมราคาแพงๆไปทำไม
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปหนูจะออกไปหางานทำ แล้วดูสิว่าแม่พี่ยังจะว่าอะไรหนูได้อีก
นี่แพลว ชอบกระเป๋าหรือเปล่า พี่เอาเงินโบนัสซื้อให้แพลวเลยนะ
ชอบมากเลยค่ะพี่มิก
อ้าวแม่จะไปไหนเหรอครับ
ทำไมใช้เงินลูกชายฉันฟุ่มเฟือย
เออ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณแม่
เธออยู่บ้านทำงานบ้าน เธอจะขายของแบรนด์เนมราคาแพงๆไปทำไม
แม่
ถึงลูกชายฉันจะซื้อให้ เธอจะใส่ไปอวดใครเหรอ พวกคนอย่างเธอไม่พวกไร้สังคม ลูกฉันน่าจะซื้อผ้ากันเปื้อน หรือว่าไม้กวาด ให้เธอแทนนะ เพราะคนอย่างเธอเหมาะสมที่สุด
พี่มิกแค่ซื้อกระเป๋าให้หนูเองอะทำไมคุณแม่ต้องประชดขนาดนี้ด้วยอะคะ
แม่ครับ ถ้าแม่อยากได้เดี๋ยวผมซื้อให้นะครับ
ไม่ต้อง แม่มีปัญญาซื้อเอง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า แม่ก็ซื้อเองได้ แม่ภูมิใจที่แม่หาเงินซื้อเอง ก็อย่างว่าแหละนะ ไฟของเธอคงจะหมดแล้ว ตั้งแต่แต่งงานเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้
แพลวทำไมคุณไม่ลุกมานั่งกินดี
ไม่อะนั่งเยอะๆฉันปวดขาพี่
ๆแพลวทำไมยังไม่ไปแต่งตัวอีก จะสายแล้วเนี่ย
พี่มิก แพลไม่มีเสื้อผ้าแล้วอะแล้วอีกอย่างแพลก็ไม่อยากแต่งหน้าด้วย
แพลวแต่งานนี้มันสำคัญมากเลยนะ อีกอย่างเพื่อนแพลวก็มากันเต็มเลย
แพลขอไม่ไปนะคะ แพลไม่อยากเจอเพื่อนอะแพลอาย
วันๆอยู่แต่บ้าน ไม่ออกไปข้างนอกบ้างเหรอ
หนูก็ทำงานบ้านนะคะแม่
ออกไปข้างนอกบ้าง ไปดูโลกภายนอก ว่าเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้ว ไม่ใช่วันๆหมกอยู่แต่บ้าน
ทำไมทุกครั้งที่แม่พี่เจอหนูอะต้องประชดประชันขนาดนี้ด้วยอะ หนูอยู่บ้านใช้เงินพี่มากไปเหรอคะ
ไม่นะแพลว
ได้ ถ้าอยากให้หนูออกไปหางานทำมากอะ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปหนูจะออกไปหางานทำ แล้วดูสิว่าแม่พี่ยังจะว่าอะไรหนูได้อีก
ยินดีด้วยนะคะ คุณถูกคัดเลือกให้เข้ามาอยู่ในบริษัทของเราค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ทางเราเนี่ยดีใจมากๆเลยนะคะ ที่จะได้คนเก่งๆอย่างคุณเข้ามาทำงานด้วย
ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
อ้าวท่านประธาน สวัสดีค่ะท่านประธาน
อ้าว คุณแม่ นี่เป็นบริษัทอีกเครือของคุณแม่เหรอคะ
แม่ยินดีนะ ที่ได้แพรมาร่วมงาน ดีใจที่แพรออกมาหางานทำแล้ว
หนูจะตั้งใจทำงานให้สุดความสามารถเลยค่ะ และขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่ผลักดันให้หนูมีไฟในตัวอีกครั้งค่ะ
แพรจำเอาไว้นะลูก วันไหนที่แพรเลิกกับลูกชายแม่ แล้วแพรไม่มีงานทำแน่นอน แม่ก็ต้องเลือกลูกชายแม่ แต่ตอนนี้แพรมีงานทำแล้ว ถึงแพรจะเลิกกับลูกชายแม่ แพรก็ยังมีงานทำแพรก็ยังเป็นคนของแม่
ค่ะแม่
จำเอาไว้นะลูก ผู้หญิงจะมีค่าก็ต่อเมื่อเรามีงานทำแล้วเมื่อไหร่แพรมีสังคมที่ดี มีการงานที่ดี หาเงินได้ด้วยตัวเอง ผู้ชายก็ไม่กล้ารังแกแล้วก็ดูถูกเรา ยิ่งแพรแต่งงานแล้ว ก็อย่าลืมการเป็นตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง แล้วก็หาความสุขใส่ตัวเอง แม่เคยผ่านจุดนี้มาแล้วลูก
ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่รักหนูเหมือนลูกสาวแท้ๆของคุณแม่เลยค่ะ
แม่ก็รักแพรลูก